เฮ้ยลูกยืนเองครับจะเดินครับ มันจ๋าจริง เอ้ยนิดนึง ไม่พอใจ อดทนหน่อยนะอดทนหน่อยพยายามเข้าลูก ไม่แล้วไม่แล้วย่า ย่าครับ ไม่แล้ว ป่าไม่แล้วครับ ยามเย็นครับพ่อบอยเข้าเวรอยู่ ก็มาดูความเรียบร้อยของลูกชายสองคน โอ้เดินได้แล้วครับเดินได้แล้วครับ เดินได้แล้วครับ
ยืนบนพื้นนี่มันแบบยุบๆเขาจะเดิน
ไม่สามารถที่จะถ่ายได้เต็มๆครับเพราะว่าต้องเซฟร่างกายไว้ เพราะล้มบ่อยมาก